การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่อำเภอไชยา โดยที่อำเภอไชยานั้นมีทิวเขาภูเก็ตตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก และมีพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากในช่วงของฤดูฝน ก่อให้เกิดน้ำท่วมในเขตพื้นที่เทศบาล เนื่องจากพื้นที่ระบายน้ำในอำเภอมีไม่เพียงพอ จึงประสบกับปัญหาน้ำท่วมอยู่บ่อยครั้ง นอกจากจะสร้างความเสียหายทางธรรมชาติแล้ว ยังสร้างความเสียหายในเขตพื้นที่ชุมชน คิดเป็นมูลค่ากว่า 13,000 บาทต่อไร่ และพื้นที่เกษตรกว่า 5,900 บาทต่อไร่ ดังนั้น โครงการบรรเทาอุทกภัย และบริหารจัดการน้ำในพื้นที่อำเภอไชยา จะทำการปรับปรุงฝายไชยา คลองผันน้ำฝั่งซ้าย คลองผันน้ำฝั่งขวา ปรับปรุงคลองไชยา 1 และ 2 ปรับปรุงคลองตะเคียน ปรับปรุงคลองผันน้ำทุ่งท่าเนียน ปรับปรุงคลองท่าปูน ปรับปรุงแก้มลิงทุ่งท่าเนียน และแก้มลิงป่าเว รวมทั้งงานก่อสร้างประตูระบายน้ำ ก่อสร้างอาคารปากคลองผันน้ำ คันกั้นน้ำเค็ม เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมในเขตพื้นที่อำเภอไชยา ซึ่งการแก้ปัญหาดังกล่าวสามารถลดพื้นที่น้ำท่วมจาก 32,594 ไร่ เหลือเพียง 4,279 ไร่ คิดเป็นจำนวน 86.87% ของพื้นที่ในอำเภอไชยา เมื่อเทียบกับพื้นที่ที่เคยได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในปี 2554 โดยงบประมาณโครงการกว่า 2,300 ล้านบาทนั้นนอกจากจะลดปัญหาอุทกภัยในเขตพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้อย่างยั่งยืนแล้ว ยังช่วยดูแลประชาชนในการกักเก็บน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค พร้อมกับเพิ่มพื้นที่รับประโยชน์ให้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นการตอกย้ำถึงวิสัยทัศน์ของกรมชลประทาน